เฮ้ยยะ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 
ลามาบัดนี้ เกี่ยวเขาคอยนางนองแม่ลูกของทวินหา ขอบคุณสลับดอกเบี้ยนะครับ เขาเรื่องเต็มในนาง กะบอบมี กว่ายาน เราค่อยตะวันสิมาช่วย จิต ไว้ยังบ่อยู่ ขาดแม่โนคือจังบา มองดูป่า เป็นห่วงนาง พ่อตะบอกว่าลงเขี้ยวให้แล้วท่านแน่เพื่อถึงกับสับเหงือเลยบ่ครับ ลามองดาวได้ดาวสร้างพี่น้องพี่ยืนเฮียงกัน เบ่งโดนโดนซ้ำมัน ดังรูปฉันเอง นอนเฮียง นอน ขอบคุณครับขอบคุณหัวหน้าแม่ครัวนะครับผม คำแล้วนกกาบินกลับรังพี่ยังเกี่ยวข้าวอยู่นาคนเดียวแฟนเอ้ยจะไปทิ้งข้าทิ้งเขียวหน้าเกี่ยวก็ยังไม่มีเอวบางโธ่เอ้ยแล้วใครจะมาก็ฟังพี่คอยน้องมาตาตาช่องทางตะวันลับลงไปอย่างพี่ยืนคำคนคนเดียว เลี้ยวหาน้องจะตามแม่มอแนมเขาตาบายเห็นกระทั่งสอแสงแสงเจ้านะพ้นยืนต้นไต้ห่มจับป่าเงาอุราเจ็ดน้ำจะเสเธอไปแล้วลืมคนคอยอยู่ขาพนังนางหมูตาตั้งนังคอย คอยฉันคอยกินเหล้าเหงาใจ เจ้าจากไปเหลือแต่ความฝัน เกี่ยวเข้าคอยไอ้ตู้เป็นคู่ทุกวันจะนั้นอีเธอลืมคำมันจากกันเหมือนตายทางเป็น เห็นคุณข่าวว่านอชนะแฟนเจ้าก็อยู่หรือมันมีไม่สู่ลืมสองปองทางคิดทอดแม่ดอกกระถินที่เคยดมกลิ่นโอไหนของนาง เดือนกลับกลายเป็นปี แสนทวีคิดถึงเอวบาง เกี่ยวข้าวคอยน้อง นางต้นต่อปางเขียวจน กรอบแดงเหลือแกล้งให้พี่ตรอมตรม นั่นคืนใจคมเหมือนดังคนง่อย คงเยียวยาไปนานทรมานเบื่อรักลอยลอย ไม่เห็นใจคนคอยกลุ่มไม่ถอยรักเอ้ยอยู่ไหน ใจของเจ้าก็มีความเขาละมาขอบคุณอยู่อายบ่ท่านรับรู้ใจนั้นนึกไปเกี่ยวเขาไปเป่ามันคนเดียวใจมันเที่ยวเกิดน้ำมาน้องสายตามองห่วงเขาแต่ใจเฮามันนนดื้อเกี่ยวบัดมือเลือดไหลอาบย้อยจะลอยห่วงดังปีนหมุนโลกแต่คนละบุญแล้วบ่ตายหักคนหลายๆได้ยินบ่ได้ยิน บ่ เป็นจะไหนแน่นอพี่น้องท่านนี้จะได้มาขึ้นนางเทียงให้ก็ได้ทอดอาทัดฉีใหม่แต่ ดีกี่วันท่านในฮอดใบใหญ่ กุหลาบแดงครับส่งมอบในรอบนี้จะผลงานเพลงนะครับ เจ้าไหนก็สิว่าลูกป้อนมาได้มีหอดสามขาปะนะ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจและฉันมอบแต่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแต่คุณ เพื่อเป็นแนวมายามคนเหงา ปากไปกระซิบหัวใจ เบาๆว่ายามเศร้ามันคงผ่อนคลาย ใกล้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นางจำนุ่นยืนท้ายก็ถึงดอกไม้ ดอกไม้ละมาสยังคิดบางครั้งเฮานั่งคุยกันเคยหัวนุตากะบางที่ร่างหนังจำในเหลือบาลืมแน่นอนหนังจำในเหลือบาลืมแน่นอนตาตัวเกิดบ่คำนั้นได้ใคร หัวใจละพี่มอบไปนางหัวใจละพี่มอบไปนางกุหลาบสีแดงบาลักบาเดินทายดวงจีละของพี่สบายดวงจีละของพี่สบายถ้าเป็นกระต่ายไหมจันก็ยอมเอาซ้อมปะไรเสลนเฮ้เอาซ้อมปะไรเสลนปันในเสพนจองขึ้นบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันนี้จะทาจะหล่นลงพื้น ดิน ไม่สิ้นชีวีขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ไม่สิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันนี้ก็ช่างเจ้าจงเห็นมา ป้าท่านเลขาบ่บ่เย็นมือบ่ครับผมคือมาหาแนวหอแก้วมาแน่ ขึ้นมาบ้านเงื่อนสลัมันเก่าขึ้นมาบ้านเงื่อนสลัมันเก่าลาเขาเป็นเจ้าไอ้ขึ้นเราจะรอให้ขึ้นพอคนส่งได้นั่งให้ขึ้นพอคนส่งได้นั่งขันเขามังมาใช้ส่งขึ้นได้น้องส่งขึ้นได้นางน้อง แย่ยาวมือคำข้างเดี๋ยวมันคือคนคิดน้ำผัวตัว เอามือออก เออนั่นแหละกับคนโสดนั่นแหละผมก็เลยบอกว่าบ่ต้องคำข้าง โอละนอ นอ เอาละฮานี้แล้วจังว่าโกกูสันโทว่าโกนางคามาโนกัสโปโคตโมสีเอ้ยสีสีอาเรียเมตโยแล้วจังว่าคุณเด้คุณคุณบิดอนมันดาคุณโคบาอาจารย์ทั้งโคสินคุณท่าน จงมาโปกมาบังจงมากัง มันเหลี่ยม หมอลำ ใบ ป้าเสียงคนบาอาบน้ำมันเสียงไงปะนี่ติ โอ้โห ละนอ ฮันวันเอ เอาละฮะนี่ขาจากย่อมือนมถนอมก่อนกวยกาวลามาสู้จองเนาสู้ขาโพเซลัมสารลาทุเรอขอให้ได้ทุกกรรมใดทุกกรรมไปน้ำลำเลียนเหลียวเปียวปานลมเลือนไหลยาคาขังยามขาบังเขียนป่อนซ้อนเดคนมาคุณนันเดคุณนันเดคุณอีสวนเจ้าลาให้มากลุ่มเหลี่ยมบังขอลาให้ได้แม่นทุกสันเปปันแนวใดคุณมาแต่ทั้งสามญาสุไลปกป้องสมองของข้าพญาดีสี่แจงยามเดิมพอยามเดิมเมยามผู้ขาแสดงให้เป็นเครือของนอปะลองใบยาเลยนี่ กำไปนี่กำไปนี่ไปคุณแห่งอามปูคุณมาโยเตโชมลมไปนำไปนำเชิญให้มนมาคำไปอาคมเขาสิใสยามนั้นเดือยามนั้นเดือยามเสียใครกับแก่ข้าเสียงอาจนดังผลกับนั้นแล้ว กับนั้นแล้วกระทั่งองค์อีกตนไปตัดซองธรรมขันอรหันสัมมาโพธิประทานมันเตา วันเต่าขอให้ปัญญาเขาพ่อในพงแน่นอังสารละตุเดพูดธรรมสูงแม่นละมนต์ในมาปองอยู่นำได้รู้กรรมได้ทุกกรรมไปทุกซ้ำคำจากคุณมิดามันดาผมเป็นตะหนอมเลี้ยงมาเฮียงมากุมให้มาคุมจันเนคุณนันเดียคุณนันเดคุณพ่อเมลาพี่น้องให้มาปองยันนี่คุณนี่ภาษีแม่นไตรแก้วแนวดีสี่ซองมาสลองเหลี่ยมกุมบ่คุมไม่กูสุทางยานันเดยามนันเดยาใดมีปองคางปองคางข้าปองให้มันเปลี่ยนมาสู่บ่แขนเป่าเรียเดินเจ้าสิพาเจ้าเขาเสียเดินถงชมป่าพาเจ้าเขาเสียเดินถงชมป่าบ่แขนเฮ้ยแขนเฮ้ยข้าเจ้ายานสาเสพันใหญ่ยางเดินบ้านก็ดังเนี่ยมาเดินยางสองคนบ้านแล้วเนี่ยก็เดินยางสองคนเนี่ยตาโนนเป็นผักกระบอนทางผู้เดินใหญ่ไปกับไอ้ใส่หมอแค้นเดินยางไปกับไอ้ใส่หมอแค้นเดินยางเสียผ้าสมนอกต่างอยู่ในดาวด้านโดง เอาละฮะนี่เจ้ามาฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธาเมื่อได้เพิ่นไปหามาซอยงานเจ้าภาพวันละนี้ผมสมบูรณ์ขอกราบละมุผลทำบุญปูลาพนี้สกุลไปสมตาสมหน้าสมกับคำคนมาเราใจกวงใจห่วงลาบะคนทั้งปวกกะมาปังแน่นอังพานันเลวะพานันเลวภาคกะลูกันลังละมากินมาทันปังความเมาปังความเมาเปิ้นละกะบานหมอลำมันหอดเปิ้นบ่เกี่ยวบ่ขอดมาคำมั่มบินพอมาลำมันเห็นบ่ทำเข้าทำข่าวพวกหมอลำก็ดีใจยาวยาวเงาเงาว่าเจ้าภาพเดียนหลายบ่ละไปยิ่งลื่นใช้ก็ดีหมดทั้งสิ้นเช่นของกินเปิ้นกะหันมันในกระปูป่าสิ้นตอนละการรับตอนก็ดีแต่สุนอันบ้านอื่นนั้นบ้านอื่นนั้นบ่เคยผ่านมาหลายพอเด้อพอพอเด้อแม่พอมาลำมาถึงกระดาน้ำมาทั้งปล่อยเจ้าบ่าใหญ่เด้อหน่อยเสียงเซลปล่อยดาวันจังสันวันจังสันบ่ได้พันการศึกษาโรงเรียนบ่ได้ข่าวพระครูเจ้าบ่ได้สอนหมอลำมาอ่อนหอนหมอลำมาอ่อนหอนเข่ากะบ่ทันกินน้ำลำบ่ทันลงคอสองซอมันเดินบอกว่าลำลำเถินลำลำเถินเฮ็ดอีหยังยุ่นเนเอามาลำทำไม่ใช่แปลงใบเฮ็ดหยังมีละแต่หาย ปังปังมาสมมาทำบุญบ้านของเขาเดียนไล่ก็บ่เป็นกันแนวนั้นบ่แม่นผมปย่อยองดีจริงจังมาไปบ้านนาเสียเบาย่อยองบ้านดีเหตุจังสิจะสมเพิ่นทำบุญเด้อยามพร้อมบัดบาวางานลุ่นขาเบาปันนี่หมอลำขึ้นเป็นที่ละก็มีมามพร้อมบอกของกินกบกูมากในผู้บริพร้อมกันตอนลาบลองจังนำให้เฮ็ดถูกตอนจะสมเพิ่นทำบุญมีศาสตร์หมอนามาปูคบขันจนเกี่ยงก็เสียงคนนั้นฟังกันบ่เมียนนายบ้านของเฮาบ้านป่าโพได้มีการศึกษาฝูงกัดปังกะเลียบและพอคำเกี่ยวมาบ้านยังพวกสัตว์ทากะสิตังพวกสัตว์ทากะสิตังเอายังเต็มปิงสิงกันไปในในไล่กันในหมดทางเอาไว้คนตันขับลืมนอนนั่งเจ้าให้ลืมเขาเลียนนาสถาเจ้าเพิ่นดีเฮ็ดเอียนหลีเฮ็ดเอียนหลีเด้อจะได้เฮ็ดเด่นสมเงินสมขายสัตว์ตาได้นาขยอยองบาดี โอ้ยป้อนเกี่ยวกันยกแรกปวดขาบ่น้องเพ่นสี ย่านย่านน้องเพ่นสีปวดขาน้องปวดปวดเอ็นน้องสะด ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณสำหรับรางวัลนำใจยิบยืนมาให้ด้านหน้าเวทีเด้อครับเด้อนะครับผมท่านมาแล้วไฮไลท์ขึ้นคือเก่าครับผมท่านมาแล้วไฮไลท์ขึ้นคือเก่าเต็มกระเป๋าทั้งกำใบใบแบงเห็ดหมอนเจ้าท่านมาหนึ่งร้อยบาทให้ได้กลับขึ้นไปจากร้อยล้านเด้อไอเด้อคันจะได้จากพันล้านอีกเก้าร้อยเด้อพี่เด้อ เอานี่แหละอีแม่พันมายกนี้ยกแรกแหกหมันพนันไม่ใหญ่พันมายกนี้ยกแรกแหกหมันใบอ้อยโยคู่สิทธิ์น้ำพอกอน้ำคู่กีกับปูตองมีบาดปูสาแต่มีเหลี่ยมมีลายเพราะฉะนั้นการลองกะลำมันนี่ก็คือกันนี่แม่เปรียบเทียบกันเข้ามาเร็วให้กะยาเป่าตีนตีกะยาเป่ายองให้ปังหูไม่หูอันแนวว่าสิทธิ์คนคู่ กีกับปูคนของละถือของคนละเอมเฮบ่คือสะดุ้งกระบุงนั่นต่างกระเซอเราหาสมบุญนี่เพื่อละพินบางนอทั้งก่อน ยาเป่าหลอนฮีทับลับประจานนอกลางหาน ละคำประจันชมเขาไว้สถาไทยพวกเท่าแก่ คุณแม่เอ้ยการทั้งสับการทั้งแปะสมลำบ่ได้รู้เพราะว่าได้บาดแต่ลำละขอไปทุดินกำมวนหมู่ที่มาปัง ลำวดังคือเขาอยู่สมาคมปุ่นเรามา ลำมุนมันนี้ สมมุนลำน้องขอเพิ่ง ให้ปังไปเฮงอีกจากสีห้าทุ่มสิวหัวยุ่มก็ใส่กันและตั้งแต่เดียวนี้นั่นแต่หัวคำบ่ทันดีดอกพี่น้องบ่ได้มีเสียงโยนตาตนมาลงทุ่มลาจังมาคงโนกันเข้า จังมากาเบา บอ หรือสร้างขันที ยมเม ย่านไหลได้ย่านตะเบิดด้วยเทเลบาเลเลวว่าซ้ำไปลาลำจังไหนก็ได้ชัยภูมิขอนแก่นพุทธเทส่งเดน มา พอ สิเลี้ยวจอ เขาว่าใส่กันโอ้ยเด่น น้อย โอ้ย นี่น้อง ยกแรกแค่หมานใบอ่อนยกผู้แล้วจะจิจ่อยก็พี่ก็น้องเบาท้องความโขเข้าใจกันซะก่อนเนาะแม่เนาะบ่ามื้อนี้ให้คอยเป็นคอยไปแม่นบ่อีแม่คอยเป็นคอยไปคอยไปคอยมาคอยจ๋าคอยเว้าคอยเดาก็จะคอยมีแห้งดอกเนาะแม่เนาะ เอาเออสาวหมอลำเพ็ญศรีว่าสันมาก่อนขึ้นมาถึงหาน สิเป็นผู้เบาทั้งอบตได้ผู้พนยางไปเหี่ยวทั้งหลังเวทีป้าดสาวหมอลำจะได้มาผู้งามแต่ว่าสันมาท่านล่องท่านล่องเกี่ยวให้คอย จักบาทในเด้อว่าสันพ่อต่อยก็ให้เจ้าต่อยแท่นข่อยเด้อพ่อใบก็ให้เจ้าใบแท่นข่อยเด้อว่าสันแล้วว่า
อันผู้บ่าวผู้นางอยู่ยานนี่ติที่ยังไปหาเจ้าไปกระซิบกระซาบบอกเจ้าที่บใด
เสียแดงๆพี่หนวดนั่นแหละ เอาเกี่ยวเจ้าบาทซะก่อนพี่หมอแค้นมาดิ ขัดมือข้างนี้ไปต่อยก็ให้ถือว่ามือพี่สมบูรณ์เด้อน้องเพ่นสีเด้อ อันนี้ละข้างซ้ายกับว่ามือพี่สมบูรณ์ ขัดมือข้างขวากับมือพี่สมบูรณ์คือเก่า แล้วมันเล่าหนีมาล่ำเพ่นสีแล้วบ่ละอยากอาย หมอแค่ก็จะเป็นเป่ามวลเนาะแม่เนาะ ลูกเมียบ่มีได้ครับโสดนะครับนี่ สังเกตตะบาดแอลได้คันผู้เคยมีลูกมีเมียอะไรสิแอลดีแต่ว่าหมอนี่แอลว่าท่านได้ไปเพราะว่าท่านได้เคยซ้อม แม่นบานเดี๋ยวนี้แม่นบานเดี๋ยวนี้มาฟังเดินเกี่ยวไทยเดี๋ยวเกี่ยวไม่ฟังเดินเกี่ยวไทยเดี๋ยวเกี่ยวไม่พอพระไทยแล้วนอบ่ไม่รวมห่วมไผ่เกี่ยวไก่ไก่เกี่ยวไก่ไก่เสียได้บ่มาเห็นอาตาเป็นกำเป็นสักเสียนลงมวยเป็นสบิสบอยลมปะลงเล่งลงเล่งเป็นนั่นเดือเป็นนั่นเดือละสะเพงสะเพอละเมื่อมาตาสิหวยตัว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 ในกวยโอนอนเปียลาพุเสไปตามผู้แข็งแค่แกนหัวบัวบานบางกลางบึงใบโบกบัวบานบางกลางบึงใบโบกลมนั้นเดือลมนั้นเดือลมปัดมาเอิกเปียสะเหลียงกันซืนใบงามหลายเดงามหลายเดงามประเทศปะทอนไทยพระอินทร์ปอนลงมานิจาคนบาลามาสีสวยโกพระจันโทเธอป่าดวงดันลาบปานหน้าของอุ่นบาทนั้นเดือบาทนั้นเดือบาสนาสมบูรณ์พ่อยิ้มน้อยหน่อยก็ลองรู้แม่นหนูยิ้มหยอกสู่ยิ้มหยอกสู่ในทำทาเพิ่นเพิ่นบาตานางเพิ่นเมื่อไปใจพร้อมมอยยิ้มอันนี้เติดแม่หนูน้อย อ่ะหนูหน่อยกับหนูหน่อย ยิ้มอันนี้โอ้ย อันนี้หนูหน่อยนี่หนูใหญ่ ขอบคุณแม่หนูนะครับเด้อ ว่ามาคือมาสบจังหวะแต่แม่ หนูหน่อยจะได้ไปที่หนูใหญ่จะไหนก็มาพอวอจะทั้งหนา
อีแม่ข่อยแล้ว อีแม่ข่อยแล้วจำซื้อได้อยู่ว่ายิ้มนิดแม่หนูน้อยแล้วก็เฝ้ามากก็ถือประดันตัวเอาขอเสียงสวดสวดให้อีแม่หนูเฮาหน่อยจ้า โอ้ยอีแม่ข่อยจะมันหวนเวลาเวลาค่ะลูกเต้าเอิ้นหากะมาปรับโหลดจะเป็นดีแห้ง
ป้าดเงินลอยแม่หนูขอจะเก็บแบ่งชวนไปแล้วก่อน ใส่เบขาทั้งกุญแจรถอีกเด้อแม่เด้อ ยิ้มอันนี้เถิดแม่โนน้อยยิ้มอันนี้เถิดแม่โนน้อยยิ้มหน่อยละเวลาจะลำยิ้มหน่อยละเวลาจะลำบุญตานิมหาเสน่ห์บุญตานิมหาเสน่ห์หอมดอกสะเลเตนี่สะเลลอยลมโอ้ชมนั่งยิ้มบันจิมาข้าวตีชมนั่งยิ้มบันจิมาข้าวตีมาผู้นี้ปลดแต่ปะแลแล้วให้สะอ่อนหอมดอกซ้อนละกีละมานลิมบัน ดอกซ้อนละกีละมานลิมบันตัวฉันเกียกสันลำพึงตัวฉันเกียกสันลำพึง สองไหลของทุนนี่ก็ตึงสองตุ่มของคุณนี่ก็ตึงตุ่มไตของคุณคนจะตึง <laughs> ฉันก็เด้งตึงก็เสียมบาใบหน้าของคุณก็ละเฮาสวยใบหน้าของคุณก็ละเฮาสวยผมเป็นมวยเกตเก้านาลีชูช่อเหมือนดอกจะปีชูช่อเหมือนดอกจะปีโอ้เขาหอมสักทีก็ลูกสักทีละขอจับสักทีจะได้ไหมแก้มคุณบุญใจหน่อยบ่บังคอยสิได้ห่วมบุญใจหน่อยบ่บังคอยสิได้ห่วมบนมาขัดลัดลมบ่เพียงพอแตนตาแก้วดอกฟ้าใครจะเด็ดมาดมดอกฟ้าใครจะเด็ดมาดม ตัวฉันนี่ไม่มันจะได้ชมตัวฉันนี่ไม่มันจะได้ชมเพียงจะได้เฮ็ดมาดมก็จะเอื้อมไม่ถึงว่าสวยแท้สวยจริงก็ยืนนิ่งยืนรอใครนอจะมาเหมือนคิ้วโกบัวไข่กับปงเดือนคิ้วโกบัวไข่กับปงเดือนหันไก่ไม่เหมือนชมเจ้าก็ไม่คือเมืองพลหรือบ่ละเบือบันไพเมืองพลหรือบ่ละเบือบันไพหาใสกับบ่พอบ่คือเจ้าผู้สวย อาจวดจาดประกันพี่มาแค้นเติ้นเติ้นยาวๆเจ้าหาหมองผมหมองบ้างไปสะก่อน นางเอกจะได้มาป่อนอ่อนดีแท้ แสดงว่ารุ่นนี้น้ำมันไขคอว่าท่านเบิดต่อแม่ ขอบคุณครับค่าชาปูนมาเนี่ย นายกใจไปละ ใจไป เออบัท่านใจ เอาเด้อล่ะคดีหลับพรเอาเด้อล่ะคดีหลับแม่ล่ะฟังเอาไม่บ่เจ้าไทยถูกทานฟังเอาไม่บ่เจ้าไทยถูกทาน คนไทยบ่สุคนได้เท่าอยู่นี่ หักกันไว้สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งมายาสไลแตกมังคือน้ำพาข้าวเหนียว แมนบ่ พ่อข้าแล้วสารจระพรเอ็นปอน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 เอ็นสุดนั้นเดือละเสนนหน่วยเนื้อกอะไรหน่อยไหวเสียงเป่าไล่ยังบทบาทเดียนลาตาเหลียวมองนำเป็นละบ่แค้นดียิ่งกระเทิงมองตึงเสียงกะลิงดูยำยังพี่ละบ่แค้นเด้อแม่นลายเจ้ากลางละปะนังยุนใส่ปะทังไงยุนกัวแค้นสองข้างนี่กะบ่ได้มัวได้มัวละมีเหลี่ยมมีลายอันป้อนไปแม่นลำไปใส่กะบะเลืองเลื่อยลมนั้นเด้อละปะไปเย็นเฉยเย็นเฉยฟังลำบ่ลืมเมื่อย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 ผ่อนใส่การยนเลื่อยยนและกายหัวสวงเอาคอยและจ้องควันใส่ถึงใจนำไปแขนไปใส่กับเลือลื่นบทลื่นบทจะเสียหันลังตั้งท่าบายเข้ามาในแม่ละบาดโกงบาดกองปะลงโอสุทางสองขอบกลางไอ้นุ่มซุ่มสาวสองขอบกลางไอ้นุ่มซุ่มสาวรีบมาสาวนำกะละมวนงานตั้งไต้ผู้ใดมีคู่จับกะละเป็นคู่ผู้ใดมีคู่จับกะละเป็นคู่ปอนมาดูบัดนี้บัดนี้เสียหันเจ้าใส่การ